ดวนนะครับหรือว่าทองคำลำดวน
โอ้เอาใหม่ เอาใหม่
นะครับ
สามเณรชื่อ
ร่วมยอดบัตรสวรรค์
เรียนอยู่ป
ตอนเช้านี้หนึ่งร้อยบาท
สามเณรชื่อ
สิพ่อให้เบิดในช่วงที่ต่อยอดกฐิน
เรียนอยู่ป
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่อยากได้เบามัน
สามเณรชื่อ เรียนอยู่ป
สิฮอดอยู่บ่เนาะ
สามเณรชื่อ
เอาคิดไว้
ชยา
นะครับ
นามสกุล
คุณอู
เรียนอยู่ป
คุณ
ห้า
พ่อสมัยนะครับคุณแม่
นางลำ นางลำอย่าลืมนะครับพร้อมแล้วก็ ญาติพี่น้อง คณะศรัทธาพุทธบริษัทเชิญเลยนะครับ บอกไก่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่บริเวณทางเข้า
ไปอยู่บ่
หมู่บ้านนะครับ
จะไปแห่อยู่บ่
จังว่าล่ะค่ะ
บ่
ม่วนได้เป็นตะไป
ม่วนอยู่ได้ ม่วนอยู่ ได้ได้ฟ้อนพร้อม สลับเดียว ไปไปสี่คน ไปสี่คนแล้วก็ลบมาแล้วก็อีกสี่คนไป
เอาถอยขยับมาครับ อาผ้าตรงผ้าไตรของกฐินเตรียมมาเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม
อันนี้อันนี้ พระอาจารย์บอยเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้เอามาบ่
ของ กฐินสามัคคีกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหนึ่งวัดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
บ่อ๋อ มาน้ำเดียวบ่ มาน้ำเดียวก็คือวัดป่าคำสว่างเบิดเลย โอ
กรรมการเอ้ยนะครับมาเอาธงแห่มาเอาธงเอาทิวเอา
้สาธุสาธุ
เอาหน้าคนนี้ออกไปเด้อเดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่ได้ประกาศครับเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับ
เอาอย่างเดียวนี่
เอาสิ่งของที่เตรียมออกไปที่เป็น
ยังบ่ทันได้ได้บ่เดี๋ยวนี้
แห่ลงมานะครับไปตั้งขบวน
ว้ายแล้วพระอาจารย์ก็ลัดคิวบ่ได้แล้วซะ
ว่า หู ยังหูยังอยู่ว่างใดเสกษัตริย์อัตนอนซ่อนกลางลำ
ฮะ มันคือ มันคือ
ตั้งขบวน
เอ่อขนมครก
เดี๋ยวพระนัตพงศ์เพิ่นสิบอกว่าตั้งเป็นจุดแบบไหนนะครับ
อ้อม ตัวก็สิเอาหออม
พระ เพิ่นรู้จักในส่วนนั้นนะครับที่
แม่ไปสิได้ลูก
เขาจะออกไปแห่เด้อเป็นธงเป็นทิวนะครับไปแห่ไปถือมานะครับอันนี้มาเด้อมาเด้อครอบครัวแม่ครัว
แม่อ้อมเด้ โอเค Channel นะครับ
ถ้าเราก็ถือธงถือทิวถือ
อันนี้คือโรงทาน
อ่าหูเต้ากระต่ายอย่างจระเข้มัสสาเนี่ยไปได้เบิดนะครับเอาไปได้เบิด
ต้มต้มแล้วนะ ต้มคั่วไก่ นำโดยคุณ
อ่า
อ้อมจันทร์คุณอรพินคุณวรรณา
ผู้ใดผู้ใดเพิ่นจอดเพิ่นสิแนมเบิ่งดอก
คุณสุภาวดีคุณแอวคุณสุภัตตาสุภัตตานะสุภัตตาบ่เนี่ย
เอาเอา
อ่าโอเค
สารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใสทุ่งไห้งามโลกแม่น้ำโขงยังคงเอื่อยไหล คำมวนสำเนืองามเหลือใสยาบุรีสวรรค์นาเขตนั้นมีของดีๆพาให้ชื่นใจ แข่งอัตตะปือหัวพันแสก นั้นไงจำปาสักปากเซแดนใต้ช่างงามหลายเป็นตาหนาเบิง แดนพงสาลีหลวงน้ำท่าปาเหนือนั่นนองามแหงปานปันปาลอผู้สาวงอเบิงไทยคนเซิง โอ้ทินแดนลาวจังแม่นงามเป็นตาหนาเบิงปานเวียงวังสวรรค์สั้นเทิงเบิ่งมองไป
แล้วนะครับก็ขอเชิญทางด้านในศาลาการเปลี่ยนเลยนะครับเพื่อจะร่วมกัน ถวาย กฐินประจำปีนี้ อ้าวไปเลย พี่น้องของสร้างแนวสาธุสาธุสวัสดีครับพี่น้องคณะศรัทธา ญาติบริษัทพุทธบริษัทต่างๆเอ้ย ท่านผู้ใดเฮวให้ผัวหักผัวหงเด้อ <laughs> เอาไม่มีผัวท่านก็เป็นคนมีบุญที่สุดในโลก เอ้ย ผู้ใดโสดส่งเสียงคนโสดส่งเสียงไปเร็ว ถือว่าท่านมีบุญที่สุดแล้วนะครับเป็นคนโสด
นิมนต์นิมนต์พระเฮาเลยนะครับเด้อ นิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปครับ
นางรำยิ้มหน่อยนางรำยิ้มหน่อย ผักหลายพี่น้องเอ้ยขอต้อนรับคณะศรัทธาพี่น้องแต่ละสายชุมชนของไทยเฮาร่วมเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน คาดแต่แผ่นแน่นแต่ฟ้าพี่น้องเอ้ยพบกันคือโชคชะตากลับมาคือฟ้าลิขิตนำจิตนำใจใส่ศรัทธา
ผมยังบอกไว้ว่าเขาเกิดมาเป็นคนแล้วให้ปลูกฝังคุณงามความดีไว้ละลายค่ะยามเขาตายก็จะได้เป็นทุนตอนเขายังเป็นคนก็จะมีผลบุญตอบสนองภายหน้าให้เป็นผู้เสียสละให้อย่าเป็นคนมักใด ให้มีธุระให้อภัยค่ะพร้อมกับคำขอโทษโกรธลงลงละให้ใดใจนั่นในเทียงคำกันละกันนะคะ
ฮึฮึฮึ เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
เอกชัยมิวสิกธนวัฒน์ซาว
สายบุญของเราขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ร่ำรวยกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ